เราก็มาถึงสถานที่ที่ทำแผ่นยางของอีคิมแล้วนะครับ เดี๋ยวให้อีคิมนะครับ อธิบายวิธีการทำหน่อยว่าทำพอเก็บน้ำยางมาเสร็จแล้วทำยังไงบ้าง
อ๋อ
เดี๋ยวตามมาครับผม
ค่ะ
ว่าไป
เก็บน้ำยางมาแล้วนะครับ เป็นแบบนี้
ค่ะเก็บน้ำยางมาแล้วก็ คนทำยางเขาก็ต้องเอาพวกขี้ยางอะไรพวกนี้ออกก่อน
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวต้องเอามากรองอีกทีนึงก่อน
เอามากรองอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
นี่แบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือน้ำยางที่เก็บมาได้จากสวนนะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเอาขี้ยางออกนะครับ ส่วนขี้ยางนี้เราขายด้วยไหม
ได้ขายได้
ขายได้ด้วยนะครับก็กรอง
ที่เขาเรียกว่ายางก้อนยางก้อนเนี่ยนี่ก็คือมันจะอยู่ก้นถ้วยไง
ครับ ครับ
มันจะอยู่ก้นถ้วย
เวลาเก็บยางมันไม่หยุดอะ
อ๋อโซเก็บตอนที่ว่าตัดยางเหรอ นึกว่าไปเก็บเอาตอนเย็น
ไม่ ไม่ใช่อันนี้ตัดยางนะเก็บตั้งไว้ข้างๆนั่น
อ๋อเก็บแล้วตั้งไว้ข้าง
ครับเวลาแกจะมาเอามัน
แล้วหลังจากนี้เนี่ยจะต้องใส่กระบะไหมฮะ
ๆใช่ต้องใส่เขาเรียกตะกงค่ะ
น้ำยาง
ตัดตรงนะ
ทางนี้เรียกอะไรนะฮะ
อันนี้ เรียก
ปักกง
ตะกงตะกง
ตะกง อันนี้เขาเรียกตะกงนะครับ
ตะกง ค่ะ
ผมไม่รู้ศัพท์ก็เรียกกระบะ
เดี๋ยว ถูกทางจำให้
แล้วตรงนี้เราพอใส่ปุ๊บเนี่ยเราส่วนผสมที่ว่าต้องหยอดน้ำกรดเนี่ยหยอดตอนไหน
อ๋อเขาจะหยดตอนที่ว่า ผสมเนี่ยตรงนี้เขาต้องเอาน้ำยางเนี่ยมาเทใส่ในถัง
ครับ เอาเทใส่ในถังนี้
เทใส่ในถังเสร็จแล้วก็ต้องใส่ส่วนผสมของน้ำส้มยาง
น้ำส้มยาง
ผสมเข้าไปแล้วก็กวน
เพื่อที่จะให้มันเป็นไงฮะแข็งตัวใช่ไหม
มันจับ แข็งตัว
ครับ
แข็งตัวแล้วก็ค่อยมาเทใส่ตะกงค่ะ
มาเทใส่ตะกงอีกนะครับ
พอเทใส่ตะกงเสร็จแล้วก็ต้องรอให้แข็งตัว ให้น้ำยางมันจับตัวก่อนแล้วก็แข็งตัวมากกว่านั้น
ครับพอได้ที่ปุ๊บเขาจะลองจิ้มจิ้มดูนะฮะ
เขาก็ ได้ที่เสร็จ ใช่แล้วก็ค่อยเทออกมา
เทออกมา
เทออกมาแล้วก็มาเหยียบ
เสร็จปุ๊บเอามาเหยียบ
ค่ะ
แล้วไอ้เครื่องนี้เขาเรียกเครื่องอะไรครับเนี่ย
เครื่องหมุนยางค่ะ
พอเหยียบเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาขึ้นนี่เลยไหม
ค่ะเครื่องหมุนยางไป
เดี๋ยวพี่ แช่น้ำไว้หน่อย
เทน้ำเทน้ำไม่เป็นไร
เพราะว่าไม่แช่น้ำไม่ได้มัน
มันเปียกใช่ไหม
น้ำยางติด
อ๋อเดี๋ยวน้ำยางมันติด
อืม
ต้องเทน้ำก่อนอันนี้เทคนิคนะครับต้องเทน้ำก่อนเหยียบเสร็จปุ๊บนะครับแล้วก็เอาขึ้นไปรีดยาง นะครับแบบนี้
รีดยางรีดยางนี่มันจะมีสามขอนนะคะ
นี่ฮะ
ก็คือไอ้นี่ก็คือรีดให้น้ำพยายามรีดให้ยางมันแบนเป็นแผ่นแผ่นแบนแล้วก็บางขึ้น
ครับ
เนี่ยสองอันนี้ก็เขาเรียกว่าขอนยาง เขาเรียกอะไรขอนอะไรแล้วขอน เขาเรียก
จับลื่นอ่ะ
ลื่นไอ้นี่เขาเรียก
จับลื่นทำนี่จับดอก
จักลื่นอันนี้เขาเรียกจักลื่นอันนี้จักดอก
จากลื่น จากดอกให้มันเป็นเส้นๆให้มันเป็นดอกขึ้นมา
ค่ะ ให้มันเป็นลายค่ะ แล้วก็ออกมาก็เป็นแผ่นพอเป็นแผ่นเสร็จก็ ต้องเอาไปตากที่ข้างนอกเพื่อให้มันแห้ง
อ๋อ ตากเสร็จปุ๊บถ้าแดดดีก็สักวันหนึ่ง
วันหนึ่ง
นะครับแล้วก็ เอามาผึ่งลมข้างในอีกทีหนึ่ง
จ้า
ก็คือพอแบบนี้เนี่ยเก็บไว้สักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็แล้วแต่คนแล้วว่าจะไปขายที่ไหน
ใช่ก็ขายได้เลยค่ะขั้นตอนแค่นี้ค่ะ
อันนี้คือเสร็จขั้นตอน ครับ โอเคนะครับเดี๋ยว ขั้นตอนเนี่ยพอรู้แล้วอันนี้เขาก็เริ่มขบวนการแล้วว่าจะทำ
เดี๋ยว
ยังไง
อีกแป๊บหนึ่งก็ให้เขาเนี่ยถ่ายวิธีเขาทำเพราะว่าอันนี้ถ้าทำตรงนี้มันไม่นานนอกจากว่ารอเหยียบจะใช้เวลา พอถึงเหยียบแล้วก็ไปได้ อันนั้นเขาจะเอามากวน
อันนั้นคือน้ำส้มยางใช่ไหมฮะ
เนี่ยน้ำส้มยางที่เขาผสมแล้ว เนี่ยเขาผสมน้ำส้มยางอยู่ มันจะออกสีเหลืองๆหน่อยน้ำส้มยางจะออกสีเหลืองๆหน่อย
อันนี้คือ กำลังปรุงส่วนผสม
เนี่ยเขา ส่วนผสมน้ำส้มยางลงไป
ใส่เข้าไป นะ แล้วก็มาเอามาคน
ต้องตีให้เข้า
และไอตอนที่เขา ช้อนฟองอากาศออกนี่คืออะไรฮะ
อ๋อเพื่อยางมันจะได้นั่นไม่มีฟองอากาศอยู่มันจะได้แผ่นเป็นแผ่นเรียบสวยไง
อ๋อ ถ้ามีฟองอากาศเนี่ยอันนี้เขาจะโดนตัดราคาหรือเปล่า
มันก็จะโดนตัดราคาด้วยยางมันจะไม่สวยแผ่นยางจะไม่สวย ฟองอากาศนี่เขาก็เอามาทำมันพอเรา
เอามาทำขี้ยางได้ใช่ไหม
มาทำเป็น ขี้ยางได้เขาเรียกว่ายางก้อนทำยางก้อนได้
แหมเหมือนนมเลยนะฮะ
เออ
เหมือนนมเลย
เนี่ยเขาใส่กระปุกแล้ว
พอใส่น้ำส้มยางแล้วต้องรีบรีบทำให้เสร็จใช่ไหมฮะไม่งั้นมันจะแข็งตัว
ใช่ อ่าต้องนั่นเร่งหน่อย นี่ต้องแข่งกับเวลาหน่อย
แต่อันนี้ชำนาญแล้วเนาะ
ใช่
ชำนาญแล้วครับ
ตอนแรกๆที่ว่า เพิ่งมาเบิกอะ ก็กะไม่ถูกนะยางก็ออกมาไม่ดีถูกไม่สวย
ครับ ต้องอันนี้ต้อง
ก็ต้องทำไปสัก
เชี่ยวชาญหน่อย
สักอาทิตย์หนึ่งหรือ10 วันหนึ่งอย่างนี้ก็ จะกะส่วนผสมถูก นี่ก็กะส่วนผสมได้เก่งแล้ว เนี่ยวันนี้ได้กี่แผ่นเราก็นับจากกระทงได้
อ๋อ
นี่สต็อปไว้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวก็